ชมสวนบัวลานบัวในสวนวชิระเบญจทัศน์นะคะ แล้วก็จะพาชมบรรยากาศต้นไม้นะคะ สวยๆนะคะ ดอกไม้สวยๆ จากช่องดีงาม my ชาแนล นะคะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยค่ะ จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งค่ะดอกอะไรสีเหลืองๆสวยมาก บัวดินบัวสวรรค์ เขาบอกว่าเป็นอุทยานบัว ชี้ลูกศรไปทางนี้ เดี๋ยวลองไปดู <laughs> ไหนๆก็มาแล้วนะคะ ได้ไม่เสียเที่ยว กระรอกชุมจังเลย ไปไหนละ นู่น นู่นเขาเขียนสวนหิน ห้ามทิ้งขยะ ดอนย่าควีนสิริกิติ์ เป็นพวงระยะเลย นี่อีกพวงหนึ่ง ต้นอะไรเอ่ย เล็กกว่า ยังไม่โต นั่น ต้นเขาใบเขาเป็นอย่างนั้น ตระกูลวงต้นเข็มทั้งหลาย จะพาไปชมสวนบัวนะคะ เมื่อกี้นี้อะไรกอกแกกในถังขยะไม่รู้สงสัยจะเป็นน้องกระรอกแน่เลย บัว สวนบัว บัวอะไรบ้าง ปลูกเป็นสระเลย นี่นะคะ ก็เป็นสวนบัวนะคะ อยู่แต่อยู่ในสระนะคะ แต่ละสระ มีหลายสระนะคะ ปลูกในกระถางในโอ่งก็มีค่ะ ออกดอกบ้างไม่ออกดอกบ้างนะคะ ตามกาลเวลา ลานบัว โลตัสพลาน โลตัสพลาว โลตัสพร ต้นนี้คือต้นรวงผึ้ง ต้นรวงผึ้งนะคะ นี้ บัวอะไรเนี่ย บัวสวรรค์ บัวควีนสิริกิติ์หรือเปล่า ดอกไม้สวยจังเลย ดอกอะไรเนี่ย สีเหลืองสวยนะคะ น่ารักดี
ดอกอะไรสีเหลืองเหลืองสวยมาก
เดินชมนะคะ ตอนนี้ก็กำลังข้ามสะพานแดงนะคะ จะมาที่ตรงสถานี บี อาร์ ที หมอชิตนะคะ ก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่านที่ตามชมค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ